ไป
ต้นจอ
หึ พักอันนั้นนะ
อันนั้นล่ะ
เออ พักอีไทยห่างหน้าอันนั้นน้อยอันที่กินกับก้อยหอย
มามาเอามาตั้ง
เอาเข้าไป
หมาก
จัก
กินต่อ
สาลี
ว่าจางหรือเค็มบ่รู้เลยบ่ได้ซิมอหย่างเลย
กินต่อ
เผ็ดขนาด
โอ้ยมาพริกสามหน่วย
บ่
เชื่อไอ้เชื่อนั่งไหนนะ
เผ็ดบ่ได้มันนั่งพี่
เชื่อนั่งไหนนะ อันนี้ว่าจะใส่เปียกมาไหม
แม่ กินน้ำซะก่อนเตี้ย
เอาน้ำมาเล่ากินนะ
เอาซ้ำเมื่อยก่อน
ติ๊บคอมาติ๊บเดียวป่ะ
บ่สองบ่แม่นเหรอ
ติ๊บเดียว
อ้าวผมถือมาสองอันสองจานมือหนึ่งผมก็ใส่บาเพชร
โอ้ ยปากกา ว่าจะเดี๋ยวมาแม่เตี้ยแล้วแล้วเราจะไปกินเองดอก
ไม่เสียมาเองดอก
เอาสอง
ลืมลืมเราลืม เที่ยวกินมะม่วง บ่มักมะม่วงบ่
แค่ แค่
โอ้ยมันนอนๆหนึ่งมะม่วงสุกแม่ลูกบ่มัก
บางบางนี้บ่ได้บ่มักหมากไหม
โอ้บ่มักบังไม้บ่
คันขนมกับนมนี่โอเคเบิดมื้อก็ได้เที่ยวอยู่หั่น
เออ
กบหมดเลย
กินแล้วแหล้วนี่มันกรอบอย่างเงี้ย
แสดงว่าบ่ แสดงว่าบ่มักบังไม้เนาะ
แม่ละว่าซื้อบ่บ่มีบางไม้บ่บ่แล้ว
กล้วยกินบ้าง
โอ้ยกินแล้วแล้วการกินด้ำหน่วยด้ำใดมันก็แกงที่
คิดว่า
แกงให้หมากัดให้หมา
โอ้ เวลากินผลไม้ได้ไม่มีวิตามินนะ
เบิ่งมันเนี่ยพี่น้องย่านมันเป็นตาเหลืองตาเหลืองก่อน มาทางพ่อเด่น
ว่าให้กินด้วย
บ่มันควรสิเอามาแล้วนะ
ประเด็นท่านได้กินเนาะประเด็นรออยู่
รอก่อน รอวัดดีพร้อมกัน
อืม
บ่ได้คิดว่าอย่าเลยกินข้าววังตีห้าหันแม่
<laughs>
ว้ายลุกขึ้นมาเหนื่อยแห้งไหลก็กินยาแก้ปวดหัวอีก
เออ
ยาซุนเฮือนยายอ่อหั่นน่ะ
อืม
แม่ก็เอากินได้
กระเป๋าไปใส่วะเรื่องกระเป๋าไว้
แม่ซื้อมาแม่จังลุกย่างแต่ดึกจังย่างได้เบิ่งดูเอา กินยาซุดยายอ่อนำได้อันนั้นหันยาแก้อันยายาแก้ขาเฮาซื่อๆเนาะอันนั้นมันบ่แม่นยาคัดยอกเส้นเอ็น <laughs> แม่ไปซื้อยาคัดยอกยาอันอ๋อตัวเมื่อวานนี้ ห้าเม็ดสุดหนึ่งหั่นมาเมื่อยแล้วบัดนี้ปวดหัวขึ้นแล้วบัดนี้มากินยาความดันอีกบัดนี้
ว่า
ยาความดันแล้วตีห้าแล้วติดฟ้ากินข้าวแล้วกินยาพาราอันเม็ดสีแดงที่ตัวไว้เหือน
เออ
เม็ดอ่อยซ้อยบัดนี้
นอนดีขนาด
โอ้ยนอนหยังตีห้าแล้วแม่ก็ลุกมาเฮ็ดงานแล้วบัดนี้
โอ้ พี่น้องพักเกษตร
เมื่อนี้ก็กินอันซักผ้าเสร็จแล้วจังสิพักผ่อนที่แรกก็ว่าสิพากันไปเอาฟืนอีกโอ้ยมันเมื่อยอยู่
น้ำกำลัง อืมอืม นี่พักก่อนนะก่อน
พักสักก่อนมันยังหลายอยู่มันสิซอยสวดสิแล้ว
มันจะไปทักไปหาผมด้วย
อืมบ่ได้ไปมื้อนี้บอกว่าบ่ได้ไปมื้อนี้
พักก่อน
พักสักก่อน
สิพาไอ้คิวเขาไปในบ้านมันจังสิบ่กวนยายนะ
มื้ออื่นพุ่นละ อืม มื้ออื่นพุ่นละแม่จังสิได้ไป
อืม
หากสิได้เข้าไปอันซื้อน้ำแข็งที่จักรยานหรอกว่าซื้อเอายางมาหัด
อืม ยัน
มาหัดสี
อีคิวยางกวนยายบ่ได้นอนเที่ยวเอิ้นอยู่หั่นแหละ
เที่ยวเอิ้นแล้วบ่เอิ้นนี่ก็เอิ้นหัน
สิพาเขาสิพาเขาไปเล่นอยู่บ้านตะวัน
นี่นิว นิว
อืมประเด็นน้ำนิ้วหากินข้าวหลายๆได้ เบิ่งมันเหลืองมันจ่อยอยู่นะมันเล่นขนม
เตี้ย
ช็อกโกแลตแต่เช้าหุ่นเบิดสองเปียงมันล่ะ
โอเค
บ่กินข้าวบัด
บ่กินข้าวไม่ได้เปิดกินตู้เย็น
กินขนมอิ่มแล้วก็บ่กินข้าว
แล้วก็มันก็กินนมไป
กินบ่กินข้าวหน่อยๆอยู่
เนี่ย
อ่าก็เดี๋ยวน้องตั้งมากับพี่น้องไป ครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ไม่กิน่ข้าวนำคุณยายกับน้องตั้งเด้อบัดนี้หลายอย่างพี่น้อง ก็ทอดเขียดเนาะ ครับอันนี้ก็ลาบ
ลำนก
ครับผมเนาะ
อืม <laughs>
ป่นนกกับว่าแม่นบ่ได้อัน
พี่เขียว
หืม
พี่เขียวกินอันไหนเป็น
นั้น อ่ะลูกอ่ะ
กบ
เออ กินกบก็ได้
กินกบว่าซั่นเขียด
เอากินลูกกิน
เขียด
เปียกขาข้ามมันลูกแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับรักต่างไว้เพิ่นบัด
มันกรอบ
กินข้าวนำกันซุมื้ออันนี้ก็หน่อไม้พี่น้อง โอ้ยเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเพิ่นหน่อไม้กินกับลาบเด้อ อันนี้ก็ผัก
ตำซั่วเนาะ
อันนี้ก็ผักอันใส่ปลาคอคมลำพี่น้อง
ตำซัว
แต่กินบ่ได้
นี่ก็นี่ก็ผัก
กินเผ็ดบ่ได้
ผักกระโดดน้ำนี่น้องตั้งเก็บมื้อวานนี่ประเด็นท่านเอาลงคลิปลงท่านหมด
ไปซื้อยาสามโทงมันกินมันรักษา
ตอนเฮาไปเอาใส่ปลาคอ
เบิ่งก่อน
ตั้ง
เบิ่งซะก่อน
ตอนเฮาไปเอาผักไปใส่ปลาคอนี่แม่ลงลบลบคลิปทิ่ม
บ่มันสิรักษาบ่ได้เกี่ยวกับถ่ายหรือเจ็บท้อง
โอ้ยเสียดายหลายสิบห้านาที
มันกินรักษาแผล
เอ้า
ท้องบ่ดี
มันบ่มีขยะเก่าบ่
คันเฮาลบอยู่อัน ในอันรูปอัลบั้มกู้คืนได้อยู่ ถ้าคันเป็นลบอยู่ในวิดีโอลบกู้คืนบ่ได้หาบ่พ้อ
นั่นบ่
มันสิมีอ่าหม้องเก็บเว้นอยู่อยู่ในขยะ
มันไม่ได้จางอยู่หรือเค็ม
มันสิเก็บเว้นภายในเดือนหนึ่ง
บ่เห็นเลย
เราลบไว้แล้วนะ
รสชาติแบบไหน
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ได้ชิม
อืมครับ
บอกว่าเกลือ
เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ
บอกว่าเกลือชิมมันก็มาบ่ชิม
อืม อันนี้ใส่กามมันเด้อเข้าบ่ได้
อืมข้าว
มา
อัน
มัน
เด้อพี่น้องเด้อ
ไหนอันนี้
อืม
ชิมอันใด
อืม
ชิมแล้วมันเผ็ดนั่นเด้
โยหยิบกินเด้อลูกเด้อ หยิบกิน
จริงแล้วอืมก็เข้าไปผม ก็เข้าไปถึงน้ำค่ะ
เดี๋ยว อืมเดี๋ยวพอพาเขาไปเล่นในบ้าน
ตอนนั้นอัน
เฮียนตะวันพุ่นยังมียังมีนิ้วหน่อย
อืม
มันอยู่นี่มันสิเที่ยวเพื่อนยายใช่สิบ่ได้นอน
เบิดมื้อ
อืม
บ่เมื่อย
ย่างมานี่ก็ย่างพนนอนจะเปลี่ยนนี่แหละเข้าเผลอปั๊บเดียวมันก็ไปละ
อืมไปเคาะประตู
อืมเอิ้นเนี่ยแหละกัน
นี่นี่ห้องเนี่ย
เออเดี๋ยวพอไปนะ
เดี๋ยวบ่ตกใจเลย
ตกใจได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เป็นตกใจเดี๋ยวนี้ค่ะมือนั้นตามตกใจเขาทิ่มอันนั้นแล้วเขาลงรถไปพอดีนี่แม่ตกใจ
อืม กินยัง กินยัง
ทิ่มอันล่างอีเล็กลงมาจากหลังคานะเฮ้ย เขาเสื่องเฮ้ย แค่มันทำไม
อืมไม่ไหวก็ตกใจนะ
อืม
ที่ตกใจได้
ที่ตกใจเนี่ยอย่างควรจะรับรับมาควรจัง
เรากำลังคิดอยู่ ย่างไปนำหนทางตอนกลางคืนเพราะมันมืด บ่จักว่าคนลี้อยู่ขอบทาง
อืม
มีพักกระโดดน้ำด้วยพี่น้อง
อันผู้ผู้ที่จวนนี่ก็ว่าจวดแล้วมันสิตื่นมันสิแล่นหั้นแหละ
กับหลัก
<laughs> จวดปึ๊บมันแล่นเตะเลยดาว <laughs> มันตื่นนะแล่นโดดเตะเลยไหม
นั่นไหน
เห็นไหม
อ๋อ
ที่วัดดีครับไป
มันฮ้องขึ้นไหมมันฮ้องขึ้น
เอาไปจ้ำให้หยังไงนี่โอ้
อย่าเพื่อว่าจำเด้อ
<laughs>
จับกินเป็นตัวนะคือลุงเฮ็ดนะ
จำสิไม่ใช่
จับกินคือลุง
แบบ
เดี๋ยว
อืม
ใหม่
เออนั่นแหละ
แยกเข้าปากไปเนี่ยเออนั่นล่ะย้ำไปเนี่ย
เดี๋ยว อืม
อืมมันกรอบอืม
แบบใหม่ <laughs>
<laughs> ต้องได้จะไปจ้ำ
จำเขียดวันนี้เนาะมันจะติดกับเขาเลย ยำโดนๆเด้อมันแข็ง
นี่จ้ำนี่มันไม่ได้เผ็ดหรอก
อืมยำโดนๆ อืม
กินไปกินมาบ่เผ็ด
กินนี่แหละมันก็เผ็ด
เดี๋ยวพอเด่นจะซื้อปลามันก็บ่ค่อยกินปลาป๋องซื้อปลาป๋องมากเลย แล้วพอเด่นซื้อปลาป๋องมาไว้ให้เด้อเดี๋ยวอ่อนอืมเยี่ยม
กินกิน ย่ำดีๆมันจะคาคอลูก เอาตัวมันกรอบๆเห็นไหม นั่นกลืนลืดแล้วมันคาคอเด้อกระดูกมันเด้อ
ยำน้อยๆกันอื่น มัน
อย่าไปย่ำเบิดตัว
มันบ่ค่อยยำเขาละ
อืม
ยำน้อยๆอืม เอา
กบเขียด
ได้ยำเป็นตัวยำน้อย
แย่มือกินได้ผักกระโดด
หือ
ๆยำน้อยๆมันค่าข้อเออนั่นละยำทีละซ้ำนั่นละ
ผมบ่กินเดะ มันฝาด
เพราะว่าเจะของลึกอืมอืมละละ เยี่ยมเลย อืม
ผักเกษตรนี่แฮ่งคัก
งามงามงามอันมะม่วงสุกแล้วแมงวันหลาย
อืม
แมงวันไปไข่ใส่ ไปไข่ใส่จากนั้นน้ำมันไหลมามันก็มาไข่อยู่ดากมันแหละบัดนี้
ผักเกษตรน้ำมันนะอัน แม่เอาฝุ่นหว่านลงนะลูกเขียวลุ่มๆขึ้นเลยนะ
อืม อันไหน
ผักเกษตรน้ำแม่เอามาหว่านกุหนึ่ง
อืม อืม
แม่หิ้วมาจากอันแม่บอกว่าอันแม่จ่อเอาเห็นเอาในก้นมา
อืม น้ำเนี่ย เดี๋ยว กินได้พร้อมเนาะ
เขียวดีก็หนักยังไง
ถึงน้ำก็เก็บมากินได้
มันเฮ็ดให้อันอันเพราะว่าแม่อันอยู่อันโนเวย์เพิ่นบอกปลูกแล้วแล้วให้หว่านลงคลองอันไปเอาถ้วยมาหว่านลง
อืม น้ำน้ำก็ใส่พร้อม
แล้วก็อันเพิ่นบอกว่ามันจะเป็นปุ๋ยอันที่เราปลูกผักปลูกนี่
อืม
เอาแหนนำ
แม่นำ
เราบอกว่าอัน
แหนที่เบิ่งเว้นมื้อวานนี้
อืม
ผักเกษตรน้ำ
ปลาค่อใหญ่นะ
เอามาใส่เลยแล้วว่าเก็บกินพร้อมแล้วว่า
เออแม่นแหละ
ปลากระสิงแล้วว่า
แม่น
เลยจำแล้วก็เอาเอาไปกินมาใส่
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำประเด็นกับคุณแม่น้องตั้ง
ได้สูตรเรางามอีกเลย
อยู่ อืมเราก็
แซ่บขนาด
เป็นบะบันพักกันสองเลยคำพันขึ้นแม่หวานเบิดเลยนะ
เรา
หวานลงใส่คลอง
เราก็เป็นผู้สอนเกษตรนะทุกอย่าง
อืม
ผู้ได้มีอาศัยประสบการณ์อืม
นั่นแหละก็ว่าเพิ่นเว้ามาแบบนี้นะนะเลยถ้าเพิ่นให้เฮ็ดอันนั้นเพิ่นก็บอก อันเฮ็ดไอ้ หยังน้อยลืมเฮ็ดปุ๋ยหมัก
อืม
แล้วบอกฮะอืม
คือมาอืม
ตอกใบไม้ใบตอกนี่เอาลงเลยเอาแล้วก็ไปเอาขี้ควายมา
บ้านเรามีคนเฮ็ดอยู่ผู้หนึ่ง
มาผสมกันแล้วเอาเกลือทิ่มลงเอาเกลือใส่
อืม
ผมไปอั่นปลูก
นะบอกฮะ
เอ่อ ปลูกต้น อั่นบักสีดา
เกลืออันประมาณที่อัน ถ้าหากอัน
ต้นบักสีดาช่วยเพิ่น
อืม
อยู่ขอบเรือนนั่นนะ
อืมแล้วก็เอาน้ำตาลลงพร้อมไหน
สวนพ่อทักนั่นล่ะ
เออใส่น้ำตาล
เราบอกอืม เป็นสีมาก
อืมอืม
เราบอก
พอเดินก็เฮ็ดเป็นเนาะ
มันพวกเทศ
อืมแล้วก็อัน อันถ้าแม่นอันนั้นเขาไปเอาหัวเชื้อปุ๋ยนะปุ๋ยที่เขาเอามาอันเฮ็ดขายเป็นเม็ดนะแล้วว่ากูขอซื้อ
อืม
หัวเชื้อปุ๋ยถ้านั้นกลับไปเอาปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยอันงัวกันไถหรืองัวหยังก็ได้หั่นนะ
ให้มันนั่นอยู่ตัวกันพอเด่นสิเฮ็ดอยู่
อืมเราบอก
หอมหอมเถอะอ้วน อุ้ยมัก
อืมเขา
พอเด่นก็สิเฮ็ด
ถ้าไปอัน ถ้าไปอบรมอยู่บรรทัดสะอาด
น้ำหมักเฮ็ดน้ำหมักอัน
เขารู้จักเบิดนี่ล่ะ
หอมขนาดเลยนะ อุ้ยมัก อื้อ
อัน
เฮ็ดน้ำหมักชีวภาพพร้อมนี่เห็นบ่
อืมนั่นแหละ
หัวเสียมันผมบอกว่า
อันนี้จ้ะ อันนี้
เฮามักหยังเฮาก็เอาอันเทื่อนี่ล่ะล่ะ
อืม บางอันตกก็เอามาเป็นกระติกใหญ่อืม
เนื้อมันเฮ็ดได้อันเฮาก็เอา <coughs> อัน เต็มร้อย เต็มร้อยแล้วผสมกับกะปิ
อื
แล้วก็ใส่กันกับกัน
ม อ่า
ผงชูรสผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่น้ำตาลนำหน่อยหนึ่ง
แล้วแบบนี้อันที่เท่าเขามีก็เป็นยา เอามาใส่น้ำคนๆแล้วแล้วเอาไปหดแมงไม้จะบ่ตอม
อืม
เราเอา
แมงมี่จะบ่ไล่
สูตร
อืม
สูตรฉีด แมลงนี่ก็รู้จักผู้ใดก็
อืม
ยาสูบ
อืม
ยาสูบยาเส้นเฮานี่
โอ
แล้วก็ใส่เหล้าขาว
้ อืม
แล้วใส่น้ำส้มสายชู
กัด
แล้วก็
แมงไม้ก็บ่มาเราบอก
คันผู้ใดอยากมันจับใบไม้ดีก็ใส่สไลด์แหน่จักหน่อย เอามาสีต้นไม้นั่นน่ะ
มันใบไม้ขิว
อืมตอนยามตอนน้ำยี่สิบลิตรเฮาก็ใส่หน่อยๆ
อืม
เพิ่นต้องอยู่ตัวเพราะฉะนั้นเพิ่นซื้อสังสิยาอยู่ เฮ็ดอันนั้นอันนี้ยากอยู่พอเฮ็ดไปเฮา
ผมเอาฝักบัว เทลงสองฝา
อืม
ใส่บัว
เอาบัวมันบ่ขึ้นสูง
นั่นนะ
คือเราเอาถัง
เอาน้ำเปล่านี่ล่ะแต่ว่ามันสิมีขวด
โม่
เพิ่นหมักแล้วเพิ่นให้ใส่ขวด
อืม
เพิ่นบอกว่าให้เทลง เอ่อ ถังละสองฝา ถังละสองฝา
เฮ็ดได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้แล้วแต่เฮา
เราโทรมาอยู่ชั่วโมง
หน่วย โอ๊ยมีแต่หน่วยใหญ่
เฮาก็ทักมาอยู่
อืม เราเห็นคลองป่าคลองหยังเขาเลยแม่
เฮ็ดเกษตรบ่มีสูตรตายตัว
เฮ้ย
มากินข้าวมากินข้าว
มากินข้าว
เออมาแวะก่อนมาแวะก่อน
นาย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 พี่พี่
มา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  มาแวะก่อนอยู่แล้วขึ้นมา
ไปไหมเฮ้ย
ขาดตอน
เฮ้ยอยู่ขึ้นมาทางเส้นดิเฮ้ย
มันจะไปไหนมัน นี่แม่นี่แม่โฮมนี่แม่โฮมกล้องม่วงใกล้นี่แม่
นี่นะนี่นะ
ใกล้เฮียนนี่แม่ เขามากินข้าวนำผมซะก่อน
เบิ้งกูตีหมานี่ก็หน้านี่แม่บี้
พอดีแล้วพี่น้อง คนจะทายเขาอยู่เบิ่งเนาะ
อืม
เพิ่นมาขาย ผักขายมีนะพี่น้องพอเด่นสิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ
เศรษฐกิจเราพอเพียงยายเนี่ย
ที่เห็นพอเด่นเคยไปถ่ายแล้วแม่นบ่
อืม
คุณแม่ที่
เสี่ยวห้าแล้ว
พอเด่น เออเสี่ยวคุณแม่จะลาพอเด่นเคยไปถ่ายเนาะ
อืม
เดี๋ยวพอเด่นสิพาลงไปเบิ่งมีหยังแหน่ พี่น้อง
ตีหมานี่น้อย
ครับพี่น้องมันคุณแม่เพิ่นมาขายอัน ขายผักขายมีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออเพิ่นข้าวโพดก็มีโอ้ข้าวโพดที่ผมไปเบิ่งมื้อนั้นบ่
เออ
ผมถ่ายทำคุณแม่นี่มาเที่ยหนึงอะเด้พี่น้องเพิ่นเพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับคุณแม่จันลาเนาะเออคุณแม่หยังเกาะ
แม่อิน
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่หยังเกาะ
แม่อิน
แม่อิน
จ้า
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวนี่แหละ
ใส่รถอยู่นี่มาอันบ่
จ้า
มาจากนี่จากจากสวนเรามาหาบ้านเฮานี่บ่แม่นหน่อยกิโลเดิพี่น้อง ประมาณจักกิโลเหรอขึ้นมาจากถ้ำ
ห่วยจักแล้วมันก็บอกมันสองสามบ่หรือสองสอง เออสามสี่หลัก
ผมว่ามันสี่พุ่นดิ
แต่นี่ไปว่าป้านอันดมกุ้ม
เออ ประมาณสี่กิโลพี่น้องเพิ่นใส่รถอยู่นี่มานี่พี่น้อง
อืม
อันพอเด่นสิอุดหนุนเพิ่นอยู่ให้เพิ่นใจเย็นๆ อ่าพอเด่นสิซอยเหลือ เพิ่นเพราะว่าเห็นใจกันเพิ่นค้าขายจังซี่เนาะพอเด่นก็มักนำ ค้าขายแบบนี้ อ่าพอเด่นสิอุดหนุนแล้วก็ไปฝากพี่ฝากน้องนะให้พอเด่นขอถ่ายทำให้เบิ่งก่อนอันนี้ก็ค่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่าก็สวยค่านี่ขายกำจักบาทนี่
กำละสามสิบเนี่ยเพิ่นสั่งฮะอันละสามสิบไปปลูก
เอ้าผมว่าสิเหมาหมดไหม
เพิ่นสั่งแล้วอันนี้ลูก
ค่านี่
เออ
โอ
อันละสามสิบเพิ่นสั่งผู้ละสามสิบสามสิบ
้ พอเด่นพอเด่นว่าสิเหมาหมดอันค่า
ค่าหัวเหลืองอันนี้ฮะ
เออค่าหยังพอเด่นก็เอาหมด
เออ
เออ บัดนี้ เออสร้างเพิ่นสร้างก็เอาไปเพิ่นซะก่อน
เออเพิ่นสั่ง
เออ แต่ว่าพอเด่นที่แรกพอเด่นว่าสิเหมาหมดแนวพอเด่นอยากได้คือค่าแล้วท่านก็เอาข้าวโพดลงมา
จ้ะ จ้ะ
เอาข้าวโพดลงห่อจักบาทนะข้าวโพด
อันละเศร้า
อันละเศร้าพอเด่นสิเอาจักร้อยหนึ่ง
เออ
เออ ร้อยหนึ่งสิไปปันพี่น้องกินน้ำในบ้าน ร้อยหนึ่ง
วางไว้นี่เนาะ
เออร้อยหนึ่งขายถุงหมาหมาแม่หมา
ไว้สายสัน
เออไว้น้ำยายจันทานะ
อันผู้มาเอาเด้อมาเอาเด้อ
อืม
มาเอาไปไว้เด้อ
ไว้
ยินบ่มาเอาไปไว้
เชี่ยวลงมาเอาแล้วเอามาให้ไปแม่เอาเร็ว
มาเอาไปไว้เร็วห้าถุงละร้อยหนึ่ง
มา มามาสิกิน
เอาอะไรอีก
เอา
มักพริกบ่เอาบ่กล้วยบ่เอาบ่
บักพริกจักบาทนี่
ถุงละเศร้าอะไร
กล้วยจักบาทนี่
กล้วยเศร้าคือกัน
กล้วยหวีละเศร้าบ่นี่
เออ
เออเอาหมดนี่
เออเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าร้อยหนึ่งพอดี
อืมเอานี่พอดี
เออ
เอาจับใส่กันนักแค่
นักติอ่า
<laughs> อืม
บักพริกจักบาทนี่ พริกจักบาท
ถุงละเศร้าละเศร้าเลย
เออเอาเอาจัก สามถุง
เอาสามถุงเอาห้ารถไปยังเอา
เออสามเฮียน มันสามมันสามเฮียน
บ่
เออ เออนั่นละเท่านั้นละอันพอเด่นอุดหนุนเพิ่นเนาะเป็นสองสอง
เออก็เป็นหนึ่งร้อยสองร้อย
สองร้อยหกสิบ
ร้อยสี่สิบห้าสิบหกสิบบาท
สองร้อยหกสิบ
เออ
แม่นบ่แม่
เออ
เออนั่นละสองร้อยหกสิบเดี๋ยวพ่อเด่นไปเอาเงินมาเด้อให้คุณแม่ก่อนเด้อเออ
อืม มะแข้งเด้บ่เอาบ่มะแข้งมะเขือ
โอ้ คุณแม่อยากได้บักเขียบ่
เออได้ยินว่าเพิ่นอยากได้มะเขือก็มะแข้ง
เออเอาเอาไปแล้วจ้ะเอาถุงจักบาท
ตั้ง ถุงละสิบบาทอันนี้
ถุงละสิบบาทเอา
ก็
สิบบาท
สองร้อย
เอาอีก
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เอามันเป็นเอา เอามันเป็นสามร้อยเอา
เออเก้าสิบร้อยเป็นสามร้อย
เออนี่พอเด่นอุดหนุนเพิ่นเนาะ
มาแล้วมาคนเอาไปไว้
ให้กำลังใจเพิ่น <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวอั่นพอเด่นสิเอาเข้าไปในบ้านบ้านนำไปฝากตอนพี่น้องในบ้านนำเนาะ
เจ็บเข้าไปไว้ลูก อันนี้
อ่า
เออ
ครับเดี๋ยวพอเด่นไปเอาเงินมาเพิ่นก่อนพี่น้อง
มาเด้อพ่อเที่ยวน้อยเอ้ย
ครับอันคุณแม่อยากได้อันไหนคุณแม่ก็ขนไปเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นผมก็สิ
เอาไว้นี่ละ
ผมจะเอาไปอันให้แม่ตุนกับพ่อวันนำ
เอาไว้นี่ละอันนี้เลยมากินอยู่นี่อยู่หรอก
ครับโอ้ยคิวคือเก่งแต่ว่าย่างดีๆเด้อมันจะล้มเด้อ
อันนี้ได้แล้ว
พอเด่นเฮ็ดอันนั้นอยู่นี่นี่พี่น้องพอเด่นก็ซอยเดียวเรานะเฮ็ดสวนเราเรามาแตะไกลเนาะ
ไปอีหลีแล้วหุ่นไปสงครามหุ่น
พอเด่นก็มักการเกษตรพอเด่นเลยสนับสนุนครับไปปิดน้ำให้พ่อได้เด้อเพิ่นว่าน้ำอันนั้นเนาะอันนี้โอ้เสียดายบ่ได้แต่บ่ได้อันนี้เนาะแต่ว่ามื้อนั้นก็เอามานำเราเราหลายอยู่พี่น้อง
อืม
แต่ว่าอันค่านี่ก็อยากได้อีกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจังเอาก็ได้เอาคุณแม่ครับครับผมสนับ
สักก็อยากได้ก็เอาซะแหละมาเถอะหน้าจะเอามาให้เขา
บ่
ไหม
แม่เอาไปเพิ่นก็ได้เพราะว่าผมบ่ทันได้ปลูก
เออ เออ
แต่ว่าผมคิดว่าผมอยากได้ไปใหญ่ไปทางใต้อีกนะนะสาผมนะใต้หลังบ้าน
แล้วก็จังไปเอาอีกแหละ
เออผมสิไปเรียนนำอยู่ผมสิไปอันถ่ายทำชีวิตเจ้าอยู่นำแม่หยังเกาะ
แม่อิน
แม่อินกับพ่อ
พ่อตู้
พ่อตู้
พ่อตู้พ่อตู้
พ่อตุเออกับพ่อตุพ่อเด่นเคยถ่ายทำเลยเด้พี่น้องเคยถ่ายทำเทื่อนึงแล้วแต่ว่าพี่น้องสิจำเพิ่นได้บ่เสี่ยวของคุณแม่จันลาเนาะ
เออ จ้ะ
ครับคุณแม่ขอขอบคุณหลายนะครับผมที่ให้พ่อเด่นถ่ายทำเด้อครับผมครับผม
จ้ะ บ่กิน
โอ้
คันว่าดอกกล้วยเพิ่นจังกินได้
เออเพิ่นเอา
แม่น
เออ
อันนี้พ่อเด่นเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อคุณแม่เด้อ
จ้า จ้า
คุณแม่ครับผมพ่อเด่นอุดหนุนเพิ่น
ไปเด้อเฮาสิไปละเด้อ
ครับครับผมไปโชคดีให้
เออ
ไปเฮ้ยโชคดีเบิดดีไป
มันมัน น้องตั้งเมียแล้วบัดนี้
เออมันเจ็บท้องมันกินยา
น้องตั้งบ่ทันได้บายบาย เอฟ ซี อยู่ไปละเออบ่เป็นหยังดอกน้องตั้งเพิ่นเก็บทางเพิ่นฝากเมียอันคุณแม่ก็เอาไปนี่เดี๋ยวประเด็นก็สิ
จะไปต้มซุปให้แม่แล้วก็สิแบ่งมากินที่เหลือที่เก่า
เออเอาไป เออเนี่ย
จะเอาไปซุป
บักพริกนั่นเอาไปนำถุงหนึ่ง
เอาตัวมันลายแล้วมันจังแซ่บ
พริก เออ เอาพริกเอาไปถุงหนึ่ง
กันนะ โอ้เอาใส่ตู้เย็นไว้ลูกลูกหรือว่าโอ้เอาไปตากแดดเนาะเอาเอาไปปิดตากแดดอืม
บ่ไปไปพุ่นละเออ ไปกินอยู่พุ่นละมันบ่ได้อั่นอยู่นี่ก็หลายแล้วบ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้ดอกใส่ตู้เย็นไว้ก็เน่าอืม
แม่เสียไปปิดอืม แม่เสียไปปิด
ครับเอา
อืมอันนี้เสียไปนึ่ง
อืมเอาไป คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกับคุณแม่กับน้องอีคิวแม่เอาแม่ สวัสดีนะ สวัสดีครับน้องต่างคนเจ็บท้องคุณแม่ก่อนเด้อพอเดินข้าบอกกับแม่ค้าอยู่สวัสดีครับคลิปหน้าจังพ้อกับพ่อเด่นใหม่เด้อครับบ๊ายบายคิว
หาเอาอันอ่อนๆถ้า
บ๊ายบาย
ครับผมอืม
มันอ่อนจังกินได้